อยากกินทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษแท้ 100% ดูยังไง ช่วงนี้จะเป็นฤดูกาลของทุเรียนนะคะ ราชาแห่งผลไม้ King of Fruit จังหวัดศรีสะเกษของเราก็มีทุเรียนที่หวานนุ่มละมุนลิ้นกลิ่นไม่ฉุน อย่างทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษแต่เอ๊ะเราจะมั่นใจได้ยังไงคะว่าเราได้ทานทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษแท้ 100% มีวิธีสังเกตง่ายๆเพียง 3 ข้อดังนี้ 1. เป็นสวนที่ได้รับใบรับรองการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีและเหมาะสม หรือเรียกย่อๆว่า GAP และอยู่ในพื้นที่อำเภอกันทรลักษ์อำเภอขุนหาญอำเภอศรีรัตนะจังหวัดศรีสะเกษ 2. ได้รับอนุญาตให้ใช้ตราสัญลักษณ์สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ไทย โดยจะมีทะเบียนเลขที่มุมบนขวามือที่สามารถตรวจสอบได้ และ 3. มีสัญลักษณ์ GI รูปตาหยดน้ำบนฉลาก กล่อง หรือที่หน้าร้านจำหน่าย เพียงเท่านี้เราก็จะมั่นใจได้ว่า ทุเรียนที่เราทานไปนั้น เป็นทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษแท้ 100%แน่นอน พาณิชย์ศรีสะเกษการันตี